ร้อยเอ็ดแถลงข่าวจับขบวนการลำเลียงยาเสพติด ข้ามพื้นที่ของกลางเกือบครึ่งล้านเม็ด วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 เมื่อเวลา 13 นาฬิกาณที่หน้าอาคาร 191 ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจศิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายนันทวิทย์ นาคแสงรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกับตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด ทหารและฝ่ายปกครอง ร่วมแถลงข่าวผลการจับกุมเครือข่ายลักลอบลำเลียงยาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ที่มุ่งปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจังและต่อเนื่อง การจับกุมเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ 2 รายพร้อมของกลางยาบ้ารวม 241 มัด 482,000 เม็ด รถยนต์กระบะที่ใช้ลำเลียง 3 คัน และโทรศัพท์มือถือที่ใช้ติดต่อประสานงาน จากการสืบสวนพบว่าเป็นเครือข่ายรับคำสั่งจากผู้ค้ายาเสพติดชาวลาว โดยมีการลำเลียงยาเข้ามาซุกซ่อนในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดก่อนทยอยกระจายส่งต่อ ผู้ต้องหาทั้งสองถูกนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย และอยู่ระหว่างขยายผลติดตามผู้ร่วมขบวนการเพิ่มเติม ซึ่งจังหวัดร้อยเอ็ดยืนยันจะดำเนินการปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มงวด เพื่อสร้างความปลอดภัยให้ประชาชน แหล่งข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด ศูนย์ข่าวภาคอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดรายงาน
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนว่าจังหวัดร้อยเอ็ดของเราเนี่ยเราดำเนินการ จัดการปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรทีมผู้ปฏิบัติงานทั้งฝ่ายตำรวจฝ่ายทหาร แล้วก็ฝ่ายปกครองนะฮะที่บูรณาการ